มื้อนี้คุณยายลำดวนจะพามาเฮ็ดแหนม พอดีหมูในตู้เย็นมันเหลือประมาณครึ่งกิโล เฮ็ดกันง่ายๆค่ะก็มีกระเทียม ค่ะก็มีข้าวที่เฮาหุงสุกแล้วข้าวสวยแหน่จักหน่อยค่ะแล้วก็มีเกลือค่ะ ค่ะมีเกลือเฮาก็เตรียมเสือกฟางที่เฮาใส่เหลือจากใส่ที่เขามัดลังไข่นั่นล่ะค่ะมา ค่ะก็มีใบตองในหัวในสวนเฮานี่ละ เฮาก็เฮ็ดแบบบ้านๆตามสไตล์บ้านๆของเฮา นี่ค่ะคุณยายก็จะใส่ของทั้งเบิดที่คุณยายเตรียมไว้นี่นะคะ ลงไปค่ะ ค่ะ สูตรของคุณยายนั่นก็จะใส่น้ำส้ม ลงไปสักประมาณนิดนึงอะค่ะจักช้อนสูตรของคุณยายลำดวนเองก็จะใส่แบบนี้ แล้วคุณยายก็จะคลุกค่ะจะคลุก จะบีค่ะให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ ค่ะจะบี คุณยายก็จะบีให้เข้ากัน ค่ะก็จะบีไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะกับสิคั่นเฮ็ดง่ายๆค่ะกับเฮาก็เฮ็ดไว้เวลาเฮาอยากรับประทานจังซี่นะคะเวลาเฮาเฮ็ดไว้แล้วเฮาก็เอาใส่ตู้เย็นค่ะ ห่อแล้วเฮาก็ใส่ตู้เย็น คั่นไปเรื่อยๆจังซี่นะคะให้เพิ่นเกิดอาการข้นนะคะเกิดอาการแบบว่าเหนียวค่ะ เหนียวหมูก็จะเหนียวเหนียวนะคะ ค่ะเฮ็ดเท่านี้เองค่ะลูกนี่ ค่ะเพิ่นก็จะเกิดเนี่ยค่ะเพิ่นก็จะเกิดแบบเหนียวจังซี่นะคะ เฮาคั่นแล้วสีเพิ่นก็จะเหนียวนะคะ ค่ะ ถ้าหมูแบบว่าเฮาคั่นเฮาบีบจังซี่นะคะเฮานวดเพิ่นจังซี่นะคะ เฮานวดจังซี่ค่ะนวดไปเรื่อยๆจังซี่นะคะแต่เพิ่นแบบว่าเกิดจังซี่เหนียวเหนียวสิก็ประสาทได้จังซี่นะคะ ค่ะแบบนี้เฮาก็มาห่อนะคะ อันนี้คือแหนมที่คุณยายห่อเมื่อกี้ คุณยายก็สิเอาใส่กล่องแบบนี้ค่ะ แล้วก็คุณยายก็จะเอาไปใส่ตู้เย็น พรุ่งนี้เช้าค่ะ คุณยายก็สิเอาออกมาเฮ็ดอาหารได้เลยค่ะ